Town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game, and I, oh.
เอออืมก็โอเค ก็สอนให้ได้ฮะ ก็เป็นแบบ เหมือนเกี่ยวกับเหมือนเหมือนที่ผมทำเคยทำท่าเต้นให้ดูนะคะ ก็จะประมาณแบบนี้เนาะ ก็โอเค ถ้าอยาก โอเค งั้นไปเลือกตากันเลยเนาะ ขอแป๊บ ก็เหมือนท่าเต้นฮะ ก็นั่นแหละ ก็มันจะเป็นรวดเร็วทันใจก็ เดี๋ยวนะฮะ ขอเอาอาวุธออกก่อน โอเคฮะ ก็ถ้า เอ่อ จะเอาตาไป ก็เอาแต่คนฮะ ก็ใน ขอทำกันเอาหลังออกก่อนเนาะ ก็ถ้าไม่เสียแทรกก็ขอโทษจริงๆ ก็ ออกมานั่งอัดข้างนอกเนาะ ก็จะมีเสียงหมา นิดนึง ก็ sorry ด้วย โอเค ให้ทำการถ่ายแบบนี้ก่อน คือต้องปรับระดับตาให้เท่ากันก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ดูก่อนอ่ะ เนี่ยให้เท่ากันเนาะ อ่ะ โอเค ถ้าปรับระดับเท่ากันแล้วให้คุณทำการถ่าย ถ่ายอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะ อันนี้คือถ่ายรอบสองนะ ก็โอเค เรามาต่อกัน อ่ะ ให้กดระดับให้ถึง ยี่สิบ อย่าไปปรับอะไรตรงนี้นะคะ ก็อย่าไปพึ่งปรับ ก็โอเค อ่ะ กดเหมือนเดิม ถ่ายเหมือนเดิม แล้วก็ คือจะลดที่ จะ จะ จะถ่ายแบบทีละนิดเนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างเงี้ย อย่างเช่น อ่ะ ยี่สิบ ผมก็ถ่าย สิบเก้า ก็ถ่าย อันนี้ผมแล้วแต่พวกคุณนะ แต่ผมจะถนัดแบบนี้ ก็คือผมนับถอยหลังทีละสองนะ ก็คือเนี่ย หนึ่งปุ๊บ แล้วก็อันนี้จะไอตอนอัน ตุ้ย เดี๋ยวสิ ทุย ใจเย็น ก็อันแรกอันนี้ผมยังจะไม่นับฮะ อันนี้ก็พอยี่สิบปุ๊บ ให้ทำการนับฮะ ถอยไปหลังสองเก้า ถอยหลังหนึ่งเก้าเนาะ หนึ่งสอง ก็จะเป็นสิบแปด ต่อไปก็จะจะเป็นสิบสี่ เอ้ย สิบหก แล้วก็สิบสี่ แล้วก็สิบสองเนาะ ผมจะนับแบบนี้นะฮะ ก็ถ่ายต่อเลยเนาะ อุ้ย กดเข้าไปถ่ายนี่ sorry อ่ะ ไอ้กี้ถ่ายถึงเท่าไหร่แล้วนะ ก็เดี๋ยวดูแป๊บลืม ดูแป๊บ ก็ยี่สิบอ่ะ สิบแปด โอ้ย เผื่อกดเข้าไทยแล้ว sorry ชินกับการ ชินกับการทำคลิปเนาะ ก็นั่นแหละ ก็เลยจะชอบเผลอเข้าตลอด เพราะว่าปกติถ้าไม่ได้ใช้ก็นั่นแหละ อ่ะ มาปรับต่อเนาะ อ่ะ อีกแล้ว เออ ลืมจริงๆ เพราะมัน เพราะว่าตัดต่อหลายชั่วการ สงสัยก็นั่นแหละ โอเค ก็มา มาถึงจน เออ เดี๋ยวนะ ขออยู่ฟัง ก็มาถึงตรง ตรงสิบสองแล้วใช่ไหม ให้ทำการเปลี่ยนตาฮะ เปลี่ยนแบบนี้ ตอนแรกมันต้องขึ้นก่อนเนาะ ปกติตาขึ้นจะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค ให้ปรับระดับเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็เอาลง มันจะได้เป็นแบบนี้เนาะ ให้ทำการเข้าไป อันนี้ฮะ เอ่อ อันนี้ขอปรับเป็นเต็มหน้าจอเนาะ ระยะเวลาของรูปภาพเนาะ ให้ปรับถึงสุดเลยนะฮะ ไม่เหมือนสุดเหมือนเดิม เหมือนท่าเต้นนะฮะ แบบง่ายๆ อันนี้ เดี๋ยวนะ นี่ มันจะได้เป็นแบบนี้ฮะ ก็ใครที่ถนัดแบบ มาเอ่อทำทีละนิดทีละหนึ่งทีละหนึ่งเงี้ยอย่างเช่นหนึ่งเราก็ยี่สิบสิบเก้าเนาะ ก็มันก็ถามว่าทำได้ไหมได้แหละมันจะช้านิดนึงฮะ ก็ต้องมานั่งตัดต่อเนี้ยอัพโหลดเสร็จแล้วก็มานั่งเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วนั่นแหละก็นั่นแหละเนาะก็ใครที่ถนัดไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยฮะ ก็ สอนเนียงเท่านี้เนาะก็เหมือนกับการท่าเต้นนั่นที่ผมสอนไปเนาะ แบบ basic basic ง่ายๆเนาะ ก็นั่นแหละก็โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็ไม่อยากอัดมากแล้วคืออุ้ยอีเมลเข้าเนาะก็จะเป็น ช่างเหอะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ ตอนนี้ได้อ่านคลิปแค่มาแป๊บเดียวเนาะก็เดี๋ยวเด็กก็ต้องออกไปข้างนอกอีกแล้ว ก็อาจจะไม่ได้มานั่งตัดต่อคลิปเนาะ ก็จะแอบแอบตัดต่อคลิปให้ก็ได้ ถ้าว่างๆนะ ก็โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะ ก็โอเคบ๊ายบาย